ชาวต่างชาติเขามองว่าคนแก่ในประเทศไทยแบบประมาณ 70-80 อะไรไปอย่างนี้นะ ถ้ายังเดินไหว เขามองว่าคนแก่ในไทยเนี่ยเป็นคนที่ active กันมาก ไม่อยู่นิ่งเลยเดินไปเดินมา โดยเฉพาะในชนบท เขามองว่ามันผิดปกติวิสัยของคนแก่โดยทั่วไปในประเทศของเขา ที่จะเดินไปมาแบบนี้ คนนี้เข้ามาจากประเทศอังกฤษเขาบอกว่าที่นั่นน่ะ พอคนเกษียณโดยเฉพาะอายุ 70-80 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตค่อนข้างจะอยู่กับบ้าน เดินออกไปนอกบ้านทีนี่มันต้องมีไม้เท้าหรือไม่ก็รอให้ลูกหลานพาไป บางคนนี่แทบจะไม่ออกไปไหนเลย นอกจากนัดหมอหรือต้องซื้อของจำเป็น ก็คือผู้สูงอายุที่นั่นเขาจะใช้ชีวิตช้าๆเงียบๆในบ้านกันเป็นหลัก แต่พอผมย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดของไทย ภาพที่ผมเห็นทุกวันเลยคือคนสูงอายุในหมู่บ้านเนี่ยต้องเดินไปเดินมาเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวัน มีคุณยายอายุ 75 ก็เดินถือถุงผักผ่านหน้าบ้านผมไปตลาด มีอีกคนหนึ่งเป็นคุณตาอายุน่าจะประมาณ 80 ก็เดินไปวัดกับเพื่อนอีก 2-3 คน บางวันก็เห็นเดินช้าๆ คุยกันหัวเราะกันไม่ดูมีชีวิตชีวามาก ผมก็แอบสงสัยว่าทำไมพวกท่านถึงยังแข็งแรงขนาดนี้ ผมเคยลองถามคุณยายข้างบ้านว่าทำไมถึงชอบเดินไปวัดบ่อยๆ ก็ตอบมาบอกว่าเดินไปเจอเพื่อนแล้วก็เจอคนคุยมันก็สนุกดี อันนี้มันต่างจากบ้านผมเลยนะ เพราะว่าในอังกฤษผู้สูงอายุหลายคนจะรู้สึกเหงา ไม่มีใครคุยด้วย แม้แต่ว่าคนแก่มาเจอคนแก่ด้วยกันเองยังไม่ค่อยอยากจะคุยกันเลย ยิ่งอายุมากๆขึ้นเพื่อนๆก็เริ่มจากไปทีละคนทำให้สังคมผู้สูงอายุที่นั่นค่อนข้างจะเล็กลงเรื่อยๆ แต่ที่ผมเห็นในชนบทไทยก็คือการเดินไปเดินมาเขาไม่ได้แค่ออกกำลังกาย แต่มันคงจะเป็นวิธีการรักษาความสัมพันธ์กับชุมชน ทุกคนที่รู้จักกันหมดนั่นแหละ เวลาที่คุณตาเดินไปตลาดก็จะหยุดทักคนนั้นคนนี้ บางทีก็แวะซื้อของฝาก กลายเป็นว่าการเดินทางแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนี่ใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าเต็มไปด้วยการหยุดพูดคุยแล้วก็หัวเราะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมในหมู่บ้านไทยนั้นเหมาะกับการเดินมาก ถนนไม่ใหญ่เกินไป รถไม่เยอะ มีร่มเงาต้นไม้แล้วก็ระยะทางระหว่างบ้านกับตลาดหรือไม่ก็วัดนี่ก็ไม่ไกลกัน ต่างจากบ้านผมเลย ถ้าอยากไปไหน มันต้องเดินไกลหรือไม่ก็ต้องขึ้นรถบัสเท่านั้น ทีนี้ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุนั่นน่ะขี้เกียจออก ผมก็เลยกลับมาคิดว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลที่คนแก่ในไทยเขาดูแข็งแรงและอารมณ์ดี พวกเขาไม่ใช่แค่ออกแรงเดิน แต่ยังมีการกระตุ้นสมองจากการพูดคุยได้หัวเราะได้คิดได้เห็นแสงแดด แล้วก็รู้สึกว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมีความสำคัญ ในบ้านผม ผู้สูงอายุที่ขาดกิจกรรมแบบนี้มักจะเฉื่อยชาสุขภาพเสื่อมเร็ว แล้วก็กลายเป็นคนที่นั่งเฉยๆ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่มีชาวต่างชาติหลายๆคนอยากจะมาแก่ที่ประเทศไทย เขาบอกต่อว่าทุกวันนี้ผมเองก็ยังแอบอิจฉาผู้สูงอายุในหมู่บ้าน เพราะว่าตอนเช้าๆผมก็เห็นหลายคนเดินไปตลาดด้วยใบหน้ามีความสุข ในขณะที่ผมยังนั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้านอยู่เลย ผมคิดว่าเมื่อถึงวัยเกษียณถ้าผมยังอยู่ไทย ผมก็คงอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็ออกไปเดินเล่นทุกวันทักเพื่อนบ้าน อยากจะไปวัดกับเพื่อนๆเหมือนพวกเขา แต่ดูแล้วมันไม่ใช่แค่การเดินนะ นี่แหละคือการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง มีอีกคนหนึ่งมาจากแคนาดา เขาบอกว่าถ้าเป็นคนแก่ในบ้านผม 70 ขึ้นไป นั่งดูทีวีไปแล้ว อ่านหนังสือหรือไม่ก็ทำสวนเล็กๆหน้าบ้านแบบไม่ค่อยจะออกแรงมาก เพราะว่าการก้มๆเงยๆหรือว่าการใช้แรงนานๆนี้มันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ โดยเฉพาะกับหลังและหัวเข่า ครอบครัวก็มักจะห้ามกันด้วยไม่ให้ทำงานหนักเพราะว่ากลัวจะล้มแล้วเจ็บตัวกัน ไม่นานนักผมย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆในไทย ผมเจอภาพที่ทำให้ผมงงไปเลย ทุกเช้าเวลาที่ผมออกไปเดินเล่น ผมจะเห็นคนแก่คนหนึ่งผู้ชาย น่าจะอายุประมาณ 80 นี่แหละก็นั่งอยู่ริมรั้วบ้าน เอามีดสั้นๆถางหญ้าที่ขึ้นตามทางแบบสบายๆ เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของแก แกนั่งกับพื้นจริงๆเลยนะ บางทีก็ใช้วิธีก้มตัวตัด บางวันก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังเก็บกวาดสนามให้สะอาด ในตอนแรกผมก็นึกว่าเขาคงจะทำงานบ้านเท่าที่จำเป็น คือมันจำเป็นต้องทำแบบนั้น แต่พอคุยจริงๆ ถึงรู้แล้วว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่จำเป็นอะไรเลยนะ แกทำเพราะว่าชอบ อยากทำ เพราะว่าอยากให้บ้านดูเรียบร้อยแล้วก็สนุกด้วย บางทีถางไปก็คุยกับเพื่อนบ้านที่เดินผ่าน มันดูเหมือนไม่เป็นการทำงาน มันเหมือนเป็นการที่นั่งเล่นที่ได้การออกกำลังกาย แล้วก็มานึกถึงในประเทศผมกิจกรรมแบบนี้ไม่มีแน่นอน ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ควรมองว่าต้องได้พักผ่อนไม่ต้องทำงานหนักแล้ว และสภาพอากาศในแคนาดามันก็ไม่เอื้อให้ทำงานกลางแจ้งเหมือนกัน โดยเฉพาะฤดูหนาวที่มีหิมะตก คนแก่น่ะจะอยู่ในบ้านกันเป็นหลักทั้งวันเลย และที่ผมชอบมากก็คือ คุณตาคนนั้นที่เขาถางหญ้าดูไม่เหนื่อยเลย ดูแข็งแรงและอารมณ์ดีมาก ผมก็เคยเดินไปทักทายนะ แกก็หัวเราะ ผมเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผู้สูงอายุในไทยหลายคนมีร่างกายแข็งแรงกว่าที่ผมเคยเห็นที่บ้านเกิด การได้ขยับตัวทุกวันแบบไม่รีบไม่หนักเกินไปแต่ต่อเนื่อง มันน่าจะช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อยังทำงานได้ดี อีกอย่างก็คือบรรยากาศในหมู่บ้านไทยน่ะเอื้ออำนวยมาก ไม่มีใครมองว่าผู้สูงอายุควรจะนั่งเฉยๆ ทุกคนดูเหมือนจะสนับสนุนให้ขยับตัว แถมยังมีเพื่อนบ้านมานั่งคุย ผมก็ทักทุกวันที่ผมเดินผ่านนะ บางทีแกก็ยื่นมีดให้ผมลองถางหญ้าดูเล่นๆ ผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยกว่าที่คิดเยอะมาก ก็เป็นปกติของคนแก่และหลายคนในไทยในชนบทอะไรแบบนี้แหละครับ บางทีมันไม่จำเป็นต้องทำหรอกก็ไปถางไปเรื่อยๆงั้นแหละ มีครั้งหนึ่งผมก็ปลูกหญ้าไว้อยากจะให้มันขึ้น เพราะว่าพื้นตรงนั้นมันเป็นดินเวลาฝนตกแล้วมันแฉะมาก ถางซะเหี้ยนเลย กะว่าจะเอารถมาจอดแล้วพื้นไม่เละไม่สำเร็จแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ แกก็คงจะถางไปสนุกไปถางเพลินหมด ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาบอกว่ามาอยู่ต่างจังหวัดในไทยเหมือนกัน อยู่ติดถนนเล็กๆในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง วันแรกที่มาอยู่ก็เห็นผู้หญิงแก่อายุประมาณ 80 เหมือนกัน 70-80 ตัวเล็กๆนะ เดินผ่านหน้าบ้านผมทุกวันเลย บางครั้งก็เดินไปทางซ้าย บางครั้งก็เดินไปทางขวา บางวันก็เดินวนกลับไปกลับมาหลายรอบ ตอนแรกผมนึกว่าแกน่าจะมองหาอะไรหายหรือเปล่า หรือว่าไปธุระสำคัญ เพราะว่าที่อังกฤษ ถ้าผู้สูงอายุออกมาเดินคนเดียวหลายรอบในละแวกบ้านน่ะ อาจจะหมายถึงว่ากำลังไปซื้อของ หรือไม่ก็ตั้งใจเดินออกกำลังกาย บางทีก็อาจจะมีปัญหาความจำคือไม่รู้ว่าตัวเองเดินแล้วอย่างแบบเนี้ย แต่ที่นี้บรรยากาศไม่เหมือนกันเลย ยายคนนี้ไม่ได้รีบ ไม่มีท่าทางกังวลนะ แถมยังยิ้มให้คนที่เดินผ่านทุกครั้งด้วย วันหนึ่งผมก็ตัดสินใจทักเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆ สวัสดีครับ ยายยิ้มกว้างแล้วก็หยุดคุย บอกว่ากำลังเดินเล่น ชมบ้านโน้นบ้านนี้ ดูดอกไม้ ดูไก่ที่เดินไปมา แกบอกว่าทำแบบนี้ทุกเช้าและเย็น เพราะว่ามันทำให้ร่างกายได้ขยับแถมได้ทักทายคนรู้จักในหมู่บ้าน ผมประทับใจมาก คือยายคนนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังออกกำลังกายอยู่ แล้วผมก็ลองเดินตามยายไปดูสักรอบ พบว่าจริงๆแล้วน่ะระยะทางไม่ไกลเลย แค่เดินไปดูดอกไม้บ้านหนึ่ง แวะลูบหัวหมาอีกบ้าน แล้วก็วนกลับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มาก นี่มันเป็นการใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบเลยนะ ไม่เหมือนคนแก่แถวบ้านผมเลยที่มักจะอยู่กับทีวีหรือโทรศัพท์ ผมว่าแบบนี้มันมีความสุขดี หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำตามบ้าง ทุกเช้าผมก็จะออกมาเดินเล่นรอบหมู่บ้านเหมือนกัน ได้ทักทายผู้คน ดมกลิ่นดอกไม้ หัวเราะกับเรื่องเล็กๆที่เจอระหว่างทาง บางทีผมก็เดินสวนกับยายคนนั้นแหละ เธอก็ยังยิ้มเหมือนเดิม และผมเข้าใจแล้วว่านี่คือการเดิน ส่วนที่ผ่านมาคือการทำธุระ อันนี้ก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติเกี่ยวกับคนแก่ไทย บางคนเริ่มหัดเดินเหมือนกัน ประมาณว่าเตรียมตัวแก่ในพื้นที่นั่นแหละ ก็เป็นมุมมองเล็กๆน่ารักน่ารักครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ